สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมชายนาคพดุงรัตน์ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ หลังจากที่มีการปรับปรุงการเรียนการสอนในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการบรรจุหัวข้อเรื่อง โลกและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็คือวิชาธรณีวิทยานั่นเองนะครับ ก็มีคำถามต่างๆมากมายครับ ที่พบบ่อยก็คือ ธรณีวิทยาคืออะไร เรียนอะไร เรียนแล้วไปทำอะไรครับ คำถามเหล่านี้มีมามากมายเนี่ยนะครับ ก็คือที่มาของการทำสื่อเรื่องหลักธรณีวิทยาในวันนี้ครับ
แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม ดินถล่ม สึนามิ เป็นพิบัติภัยธรรมชาติที่เกิดบ่อยครั้งและหลายครั้ง สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินอย่างมากมาย เช่น แผ่นดินไหวที่เกิดในประเทศปากีสถานในปีคริสตศักราช สองพันห้า มีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดหมื่นหกพัน คน บ้านเรือนเสียหายมากมาย การเกิดสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสี่ ที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองแสน คน ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกันนี้มากกว่า ห้าพัน คน การเข้าสู่สงครามอ่าวเปอร์เซียของสหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นเพราะต้องการปกป้องผลประโยชน์ด้านอุตสาหกรรมปิโตรเลียม การยึดครองประเทศมาเลเซียและพม่าของอังกฤษในช่วงของการล่าอาณานิคมก็เพราะประเทศทั้งสองมีทรัพยากรแร่มากมาย แร่ดีบุกเคยเป็นสินค้าส่งออกอันดับที่สี่ของประเทศไทย รองจากข้าว ไม้สัก ยางพารา ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ทองคำยังคงเป็นแร่โลหะที่มีการทำเหมืองในประเทศไทย นอกเหนือจากแร่สังกะสี ปัจจุบันประเทศไทยมีการผลิตแร่อโลหะ ซึ่งทำรายได้ให้ประเทศอย่างมากมาย อาทิ การใช้หินปูนในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพและปริมณฑลในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา เกิดจากการใช้พื้นที่ไม่เหมาะสม อันเป็นสาเหตุสำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่ง ที่กล่าวมาข้างต้นก็คือคำตอบที่ว่า เรียนธรณีวิทยาไปทำอะไรนั่นเอง
ธรณีวิทยาคือวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับโลก ซึ่งรวมถึงลักษณะภูมิประเทศของโลก ตลอดจนลักษณะและการวางตัวของหินและแร่ ตลอดจนกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา ซึ่งทำให้โลกของเราไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ
ใจความสำคัญที่ว่าสภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในธรณีกาลนั้น เป็นสิ่งที่อาจจะสังเกตได้จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น หรือเป็นไปในปัจจุบัน คือเอกรูปนิยมที่กำหนดโดยนายเจมส์ฮัตตันชาวสกอตแลนด์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เอกรูปนิยมถือเป็นแก่นของการศึกษาทางธรณีวิทยา เพราะว่าหิน แร่ เกิดในธรณีกาลซึ่งมีอายุยาวนานหลายพันปี หลายล้านปี การใช้ปรากฏการณ์ปัจจุบันไปอธิบายกระบวนการต่างๆ ที่เกิดในธรณีกาลได้ จึงมีประโยชน์มาก ตัวอย่างเช่น การพบระแหงโคลนในหินตะกอนสามารถอธิบายได้ว่า หินตะกอนนั้นต้องเกิดบนแผ่นดินที่อากาศร้อน แห้งแล้ง จึงเกิดระแหงโคลน การค้นพบเอกรูปนิยมในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด จึงถือเป็นการเริ่มต้นของการศึกษาธรณีวิทยายุคปัจจุบัน
การศึกษาทางธรณีวิทยาแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือการศึกษาเกี่ยวกับวัสดุที่เป็นองค์ประกอบของโลก กลุ่มที่สอง การศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา และกลุ่มที่สามคือการศึกษาเกี่ยวกับธรณีประวัติ หรือมิติของกาลเวลาครับ
หนึ่ง วัสดุที่เป็นส่วนประกอบของโลก นักธรณีวิทยาศึกษาวัสดุที่เป็นส่วนประกอบของโลก โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือ การนำมาใช้ประโยชน์ เช่น แร่เหล็ก ทองแดง ปิโตรเลียม หินอ่อน หินปูน ดิน น้ำ เป็นต้น แหล่งแร่ต่างๆเหล่านี้จะปรากฏเฉพาะบริเวณ และมีความสัมพันธ์กับหินต่างชนิดกัน พื้นผิวโลกปกคลุมด้วยหินสามชนิดได้แก่ หินอัคนี หินตะกอน หินแปรและตะกอน ดังนั้นจึงมีการศึกษาวิชาที่ว่าด้วยหินของหินทั้งสามประเภท และตะกอนควอเทอร์นารี การศึกษามีทั้งทางกายภาพและเคมี การศึกษาตัวอย่างหินมีการศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ จากแผ่นหินบาง โดยอาศัยคุณสมบัติทางแสงที่ผ่านตัวกลางที่มีดัชนีหักเหต่างกัน สำหรับหินตะกอนมีการตกตะกอนตามลำดับชั้น จึงมีการศึกษาเรื่องการลำดับชั้น และเนื่องจากหินตะกอนมักมีซากดึกดำบรรพ์เกิดร่วมอยู่ด้วย ก็จะมีวิชาที่เรียกว่าโบราณชีวะศึกษาควบคู่ไปด้วย นอกจากนั้นน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินก็เป็นวัสดุทางธรณีวิทยาที่จำเป็นต้องศึกษาด้วย จากการที่แร่เป็นสารประกอบของหิน ซึ่งหินทุกชนิดจะประกอบด้วยแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดหรือมากกว่า ดังนั้นนักธรณีวิทยาจึงจำเป็นต้องศึกษาเรื่องแร่ควบคู่ไปด้วย เรื่องหินและแร่จึงเป็นของคู่กันที่แยกออกจากกันไม่ได้ แร่คือธาตุและสารประกอบอนินทรีย์ที่เป็นของแข็ง เกิดตามธรรมชาติ มีโครงสร้างภายในที่เป็นระเบียบ มีสูตรทางเคมีและสมบัติอื่นที่แน่นอนหรือเปลี่ยนแปลงได้ในวงจำกัด แร่แต่ละชนิดจะมีรูปผลึก ความแข็ง ความถ่วงจำเพาะ รอยแตก และผงสีเฉพาะตัว แร่ที่พบบนโลกมีมากกว่า สามพันห้าร้อย ชนิด แต่มีแร่ไม่กี่ชนิดที่เป็นแร่ประกอบหินที่พบในส่วนเปลือกโลก แร่แบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้แก่ หนึ่ง แร่ซิลิเกต สอง กลุ่มแร่ที่ไม่ใช่ซิลิเกต มากกว่าร้อยละเก้าสิบของแร่ประกอบหินจะเป็นแร่ที่เรียกว่าแร่ซิลิเกต แร่ซิลิเกตคือกลุ่มแร่ที่ประกอบด้วยซิลิคอนและออกซิเจนเป็นหลัก ซึ่งธาตุทั้งสองนี้จับตัวกันเป็นหน่วยโครงสร้างรูปทรงสี่หน้า โครงสร้างนี้อาจเกิดเป็นอิสระ เป็นกลุ่ม เป็นลูกโซ่ หรือเป็นแผ่น โดยทั่วไปมีธาตุโลหะอื่นร่วมอยู่ด้วย ตัวอย่างแร่ซิลิเกต เช่น แร่ควอตซ์ เฟลสปาร์ ไมกา เป็นต้น กลุ่มแร่ประกอบหินที่ไม่ใช่แร่ซิลิเกต ที่สำคัญคือกลุ่มคาร์บอเนต ได้แก่ แร่แคลไซต์ แร่โดโลไมต์ ซึ่งแร่ทั้งสองนี้เป็นแร่ประกอบหินของหินปูน และหินโดโลไมต์ตามลำดับ ส่วนกลุ่มแร่ตัวอื่นๆ มักเป็นแหล่งแร่ เช่น แร่ฮีมาไทต์ แร่แมกนีไทต์ แร่ฟลูออไรต์ แร่พลวง แร่ดีบุก แร่ยิปซัม เป็นต้น สอง กระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับโลก จากการที่โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง โดยที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์พร้อมกับหมุนรอบตัวเอง พลังงานจากดวงอาทิตย์แรงดึงดูดและความร้อนภายในโลกทำให้เกิดกระบวนการที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกสองกระบวนการได้แก่ กระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลก และกระบวนการการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวโลก กระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลก กระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลกสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน โดยอาศัยทฤษฎีการแปรสันฐาน ในความสำคัญคือ โลกประกอบด้วยแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่น มีแผ่นใหญ่ๆเจ็ดแผ่น ได้แก่ แผ่นแปซิฟิก แผ่นอเมริกาใต้ แผ่นอเมริกาเหนือ แผ่นยูเรเซีย แผ่นอินเดียออสเตรเลีย แผ่นแอนตาร์กติก และแผ่นแอฟริกา แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้ไม่เคยหยุดนิ่ง มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา การเคลื่อนที่มีสามลักษณะดังนี้ หนึ่ง แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกจากกัน สอง แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่ชนกัน และ สาม แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เฉียดข้างกัน การเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด สึนามิ การเกิดหินอัคนี หินแปร และการเกิดแร่ชนิดต่างๆ การศึกษากระบวนการต่างๆเหล่านี้คือการศึกษาวิจัยและติดตามเฝ้าระวังทางธรณีฟิสิกส์ ซึ่งมีหลายด้าน เช่น วิทยาแผ่นดินไหว จี พี เอส กระบวนการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวโลก กระบวนการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวโลก เป็นกระบวนการที่มนุษย์ทุกคนรู้จัก ได้แก่ การผุพังทำลาย การกร่อน และการเคลื่อนย้ายตะกอนโดยตัวกลางต่างๆ อาทิ แม่น้ำ ธารน้ำแข็ง คลื่น ลม และการสะสมตัวของตะกอน ภัยพิบัติต่างๆ อาทิ น้ำท่วม ดินถล่ม ล้วนเกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวโลกทั้งสิ้น จากกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งสองกระบวนการที่กล่าวข้างต้น ทำให้เกิดวัฏจักรการเปลี่ยนสถานภาพของหินดังที่แสดงในรูป จากรูปแสดงให้เห็นถึงการเวียนวนตายเกิดของหินชนิดต่างๆ เช่น หินภูเขาไฟ ซึ่งเย็นตัวบนพื้นผิวโลก จะถูกอิทธิพลจากแสงแดด ฝน เป็นเวลานานๆ ก็จะเกิดการผุพังแตกหัก ต่อมาถูกน้ำลมพัดพาไปสะสมตัวในแอ่ง เมื่อทับถมกันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเกิดการเกาะตัว จนในที่สุดกลายเป็นหินตะกอน หากหินตะกอนมีการจมตัวลึกลงไปเรื่อยๆก็จะถูกแปรสภาพกลายเป็นหินแปรจนกระทั่งกลายเป็นแมกมาในที่สุดในทำนองเดียวกันหินอัคนีแทรกซ้อนหินแปรและหินตะกอน ซึ่งอยู่ในที่ลึกใต้ผิวโลกถ้าถูกกระบวนการยกตัวให้โผล่ขึ้นมาสู่ผิวดินก็จะเริ่มเกิดการผุพังแตกหักเช่นเดียวกับหินภูเขาไฟ ประวัติโลก โลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานับตั้งแต่เกิดพร้อมกับระบบสุริยะเมื่อเวลา สี่พันหกร้อย ล้านปีล่วงมาแล้ว การเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้จะถูกบันทึกในชั้นหิน มิติของเวลาจึงเป็นการศึกษาที่สำคัญของวิทยาศาสตร์โลกซึ่งประกอบด้วยธรณีวิทยาอุตุนิยมวิทยาและดาราศาสตร์ ซึ่งต่างไปจากวิทยาศาสตร์แขนงอื่นๆเวลาหรืออายุในทางธรณีวิทยามีการศึกษาในสองลักษณะคือ การหาอายุสมบูรณ์ และการหาอายุเปรียบเทียบ การหาอายุสมบูรณ์ของหินแร่ ใช้ความรู้ด้านกัมมันตรังสีของธาตุบางตัวที่ไม่เสถียรเช่นอะตอมแม่มีการสลายตัวอย่างต่อเนื่อง จนเป็นธาตุไอโซโทปเสถียรหรืออะตอมลูก เมื่อสามารถวัดหาปริมาณอะตอมแม่ปริมาณอะตอมลูกและรู้ค่าคงที่ของการสลายตัวก็สามารถหาอายุของหินและแร่ได้การหาอายุหินแร่โดยวิธีไอโซโทปรังสีที่สำคัญสำคัญได้แก่ วิธีโพแทสเซียมอาร์กอน วิธีรูบิเดียมสตรอนเชียม วิธียูเรเนียมเลด วิธีการต่างๆเหล่านี้ต้องใช้เครื่อง Mass Spectrometer ซึ่งมีราคาสูงประเทศไทยยังไม่มีเครื่องมือดังกล่าว ส่วนการหาอายุโดยวิธีคาร์บอนโฟร์ทีนเป็นการหาวัตถุพวกถ่านกระดูกจะใช้หาอายุวัตถุที่มีอายุประมาณ ห้าหมื่น ปีประเทศไทยมีเครื่องมือหาอายุชนิดนี้ที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ก่อนที่จะมีการหาอายุสมบูรณ์นักวิทยาศาสตร์ได้เริ่มหาอายุเปรียบเทียบของชั้นหินก่อนโดยอาศัยหลักการพื้นฐานที่เข้าใจได้ง่ายและมีเหตุผลเช่น หลักการลำดับชั้นหิน หลักการหาความสัมพันธ์ตัดกัน หลักการเปรียบเทียบชั้นซากดึกดำบรรพ์ รอยชั้นไม่ต่อเนื่อง ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า การจัดทำลำดับชั้นหินของโลกในเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มหินสี่กลุ่ม โดยเรียงอายุตามลำดับตั้งแต่อายุแก่สุดขึ้นไปจนถึงอายุอ่อนสุดดังนี้ หนึ่ง หินพรีแคมเบรียน สอง หินพาลีโอโซอิก สาม หินมีโซโซอิก สี่ หินซีโนโซอิก หินพรีแคมเบรียนซึ่งแก่สุดนั้นจะไม่มีการแบ่งย่อยเนื่องจากมีข้อมูลน้อย ในขณะที่หินอายุอ่อนกว่ามีซากดึกดำบรรพ์ให้ศึกษามาก ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็นหินยุคแคมเบรียน หินยุคออโดวิเชียน สำหรับหินซีโนโซอิกแบ่งย่อยเป็นหินสมัย เช่น หินสมัยไพรโตซีน แต่ละกลุ่มกลุ่มหินแต่ละยุคจะมีสิ่งมีชีวิตแตกต่างกัน เช่น ในชั้นมีโซโซอิกจะมีสัตว์เลื้อยคลานมาก โดยเฉพาะไดโนเสาร์ ในชั้นซีโนโซอิกจะเป็นช่วงเวลาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เกิดอยู่ในสมัยไพรโตซีนโฮโลซีน หลังจากมีการค้นพบการหาอายุโดยวิธีไอโซโทปรังสี จึงมีการจัดทำมาตราธรณีกาล ซึ่งจะระบุตัวเลขอายุลงไปด้วย และทำให้สามารถแบ่งหินพรีแคมเบรียนออกเป็นยุคย่อยๆได้ แผนที่ธรณีวิทยา วิลเลียมสมิธ วิศวกรชาวอังกฤษได้ศึกษาลำดับชั้นหินและลักษณะของซากดึกดำบรรพ์ที่ปรากฏบริเวณคลองที่ขุดเพื่อการขนส่งบนเกาะอังกฤษ สมิธได้เปรียบเทียบและประมวลผลเป็นแผนที่ธรณีวิทยาของเกาะอังกฤษ ซึ่งเป็นแผนที่ธรณีวิทยาแผ่นแรกของโลก สมิธจึงได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการลำดับชั้นหินในปัจจุบัน แผนที่ธรณีวิทยาประเทศไทย สำนักธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณีเป็นผู้จัดทำแผนที่ธรณีวิทยาประเทศไทย มาตราส่วนต่างๆตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และจัดทำแผนที่ธรณีวิทยาประเทศไทยมาตราส่วน หนึ่งต่อ สองล้านห้าแสน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ แผนที่ธรณีจะกำหนดขอบเขตของหิน หมวดหิน กลุ่มหิน อายุตั้งแต่มหายุคพรีแคมเบรียนจนถึงปัจจุบัน แผนที่ธรณีวิทยาจะช่วยกำหนดขอบเขตของการสำรวจแหล่งแร่และปิโตรเลียม ให้อยู่ในพื้นที่ที่แคบลง เช่น การสำรวจถ่านหินและปิโตรเลียม มุ่งสำรวจบริเวณพื้นที่ของหินยุคเทอร์เชียรี การหาแร่ดีบุกก็จะมุ่งสำรวจบริเวณพื้นที่หินแกรนิต ซึ่งสามารถศึกษาได้จากแผนที่ทรัพยากรแร่ ธรณีสนาม คือ การศึกษาธรณีวิทยาในสนาม หรือที่เรียกกันโดยทั่วๆไปว่าการสำรวจธรณีวิทยา เป็นวิชาบังคับที่สำคัญของการเรียนธรณีวิทยา การสำรวจธรณีวิทยานั้น นักธรณีวิทยาจะมีโอกาสได้ศึกษาวัสดุต่างๆที่ปรากฏบนพื้นดินในบริเวณพื้นที่ที่กำหนด นอกจากจะเรียนรู้เรื่องการสำรวจธรณีวิทยาในสนามแล้ว วิชาภาพถ่ายทางอากาศและแผนที่ภูมิประเทศ ก็เป็นวิชาที่จำเป็นในการออกภาคสนาม การสำรวจธรณีวิทยาอาจจะแบ่งย่อยออกเป็นสามส่วนได้แก่ หนึ่ง การกำหนดตำแหน่งศึกษาบนแผนที่ภูมิประเทศ แผนที่ภูมิประเทศที่ใช้เป็นหลักในการสำรวจได้แก่ แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่นๆ สอง การสังเกตชนิดหิน ความสัมพันธ์ระหว่างหินที่ปรากฏ โครงสร้างทางธรณีวิทยาและอื่นๆ หลังจากนั้นจะมีการเก็บตัวอย่างหินเพื่อไปศึกษาในห้องปฏิบัติการ สาม การทำแผนที่ธรณีวิทยา นักธรณีวิทยาจะต้องรวบรวมข้อมูลจากจุดต่างๆ เปรียบเทียบและจัดทำแผนที่ธรณีวิทยา ซ้อนทับบนแผนที่ภูมิประเทศ มีการจัดทำภาพตัดขวางทางธรณีวิทยา และรายงานการสำรวจ การสำรวจธรณีวิทยาใช้วิธีเดินเท้าไปตามจุดต่างๆ ต้องเดินเข้าป่าขึ้นเขา ต้องแบกอาหาร น้ำ อุปกรณ์การสำรวจและตัวอย่างหิน ผู้สำรวจจึงต้องเตรียมพร้อมด้านสุขภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ การสำรวจทางธรณีวิทยามีความเหนื่อยยาก แต่มีประสบการณ์มากมาย มีโอกาสได้เห็นสภาพทางธรณีวิทยาและธรรมชาติต่างๆ ซึ่งน้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เห็น การสำรวจธรณีวิทยาเป็นการวิจัยพื้นฐานทางธรณีวิทยา ธรณีวิทยาถูกนำไปประยุกต์ในด้านต่างๆ มากมาย อาทิ การสำรวจแหล่งแร่ แหล่งน้ำบาดาล แหล่งปิโตรเลียม ธรณีวิศวกรรม การจำแนกพื้นที่เพื่อการใช้ประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้ ผู้ปฏิบัติงานจะต้องใช้ความรู้เพิ่มเติม ด้านธรณีฟิสิกส์ เช่น คลื่นไหวสะเทือน แรงโน้มถ่วงโลก ความเป็นแม่เหล็ก ด้านธรณีเคมี สถิติและการคำนวณปริมาณแร่ คอมพิวเตอร์
ธรณีวิทยาเป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับโลก เกี่ยวข้องกับวิชาเคมี ฟิสิกส์ ชีวะ คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และวิชาอื่นๆอีกมากมาย การศึกษาทางธรณีวิทยานั้นมีขอบเขตกว้างขวางมาก ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานและประยุกต์ ทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ตลอดเวลาครับ